นี่นะครับจะมาบอกเวลา หาสายไฟต่อเดี๋ยวพวกวัดบูทพวกไฟหรี่สายที่ต่อจากไฟหรี่หรือว่า จะเอาไปต่อกับไอ้ ดิฟพวก Defi พวกวัดบูทพวกอะไรนะครับเป็นไฟหรี่เวลาเราเปิดไฟแล้วให้ไฟมันติดแบบนี้ครับ นี่นะครับ มันจะเป็นปลั๊กอยู่ด้านในนะครับปลั๊กสีดำ ถ้ามองอย่างนี้มันจะมองเห็นยากนะครับเพราะว่ามันอยู่ลึกเข้าไปหน่อย ให้เราแกะ คอนโซลตัวนี้ออกนะครับเวลาแกะก็ ไม่ต้องใช้ไขควงอะไรครับดึงออกมาเลยครับเนี่ย ดึงเบาๆครับปุ๊บ กระชากออกมาเลยครับเนี่ย นี่นะครับ พอแกะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของ New ปี 12 13 แล้วก็มองเข้าไปเลยครับ เนี่ยจะเป็นปลั๊กไฟดำๆอยู่ข้างตัวรถ แล้ว ด้านล่างขวาสุดจะเป็นปลั๊กออกสีน้ำตาลแดงๆออกน้ำตาลนี่แหละครับ แล้วก็ปอก จะเป็นใช้กรรไกรปอกหรือว่าไฟแช็กลนเอาก็ได้นะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็เอาไปต่อเป็นไฟลง เป็นพวกไฟวัดบูท พวกวัดบูทพวกอะไรได้นะครับเป็น ขั้วบวกนะครับขั้วบวก ส่วนขั้วลบก็นี่ ต่อเข้าที่โครงรถที่น็อตได้เลยครับเนี่ย ที่ต่อกับวัดบูท ตัวนี้เป็นขั้วลบอันนี้เป็นขั้วบวก เป็นปลั๊กสีดำปลั๊กสีดำ สายสีน้ำตาลอยู่ขวาล่างสุด โอเคนะครับผมเอาไว้ต่อพวกวัดบูทอะไรเนี่ยต่อวัดบูทต่อ Defi ได้หมดนะครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่มันก็จะติด โอเค